คิดไม่ออกบอกอาจารย์สัญชัยมีปัญหา อะไร ในหัวข้อธัมมะ กิเลสตัณหา พากันลดกันละ มันศึกษาธัมมะ คำสอนพระพุทธองค์
สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพ พบกับรายการตามทางพระพุทธเจ้ากันเช่นเคยครับ รายการตามทางพระพุทธเจ้าพบกับท่านผู้ฟังในค่ำคืนวันนี้ ด้วยศรัทธาของคุณปานิสราภูทอง สร้างกุศลเนื่องในวัน อุทิศเนื่องในวันมรณัมปิทุกขัง ของ นายชำนาญภูทอง อุทิศกุศลให้กับนายชำนาญภูทองนะครับขออนุโมทนาในกุศลศรัทธาของคุณปานิสราภูทองมาณโอกาสนี้ และขอให้กุศลผลบุญจากการที่ร่วมรับเป็นเจ้าภาพ ส่งเสริมงานเผยแผ่ธัมมะสั่งมหากุศลให้ธัมมะเป็นทานตามคำสอนของพระพุทธเจ้าที่ตรัส ว่าสัพพทานังธัมมทานังชินาติก็แปลว่าให้ธัมมะเป็นทานชนะการให้ทั้งปวง มหากุศลจากการที่สร้างให้ธัมมะเป็นทานในคืนนี้ขอจงได้เป็นพลวะปัจจัยให้คุณปานิสราภูทองให้นายชำนาญภูทอง จงได้มีความสุขกายสุขใจ พร้อมทั้งมีสติมีปัญญาแตกฉานในธัมมะสามารถที่จะปฏิบัติตนให้ล่วงพ้นจากทุกภัย ทั้งหลายทั้งปวงนะครับ ขออนุโมทนาสาธุ แล้วคืนวันพรุ่งนี้จะเป็นศรัทธาของคุณสุชาดาอุตริศรัทธาของคุณปราณีสงเคราะห์ธรรมศรัทธาของคุณศักดาเผือดงามและศรัทธาของคุณบังอ่อนเต็มชื่นร่วมกันรับเป็นเจ้าภาพ พรุ่งนี้จะได้อนุโมทนาสาธุกันนะครับแล้วคืนนี้ได้เวลาฟังธัมมะแล้วขอเชิญท่านผู้ฟังสู่บรรยากาศเรียนรู้ธัมมะจากคำสอนของพระพุทธเจ้าต่อจากคราวที่แล้วจากนี้ได้เลยครับ ปริญญากิจปริญญากิจคืออะไรครับทำให้ปัญญาเกิดไม่ใช่ทำให้สัญญาเกิดทำให้ปัญญาเกิด นี่ ถ้าเราไม่รู้จักกิจของการปฏิบัติต่อคำสอนพระพุทธเจ้านะเราก็เอาเขาว่ายังไงก็ว่าตามเขาใช่ไหมเขาให้ลุกข้าก็ลุก เขาให้เดินข้าก็เดินเขาให้ย่องข้าก็ย่องเขาให้ยุบข้าก็ยุบเขาให้พองข้าก็พอง ตามเขาไปเลย หารู้ไหมว่า ปริญญากิจนั่นคือทำให้ปัญญาเกิดแล้วการทำให้ปัญญาเกิดนั้นทำไงครับนี่สิครับ ถ้าเราไม่รู้ตำแหน่งที่บอกให้ทำให้ปัญญาเกิดนั้นอยู่ที่ตรงไหนแน่นอนครับ มันตันอยู่แค่ธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรที่จริงธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรนั้นเป็นแม่บทของธรรมะทั้งหมด ดังนั้นการที่จะปฏิบัติให้ปัญญาเกิดนั่นก็คือตามรู้ <laughs> ตามรู้รู้ตาม ตามรู้รู้ตามนะครับเหตุให้เกิดปัญญาจะไปตามรู้ที่ไหน พระพุทธเจ้าสอนให้มีฐานที่ตั้งของสติมีฐานที่ตั้งทำให้เกิดปัญญานะครับ เรียกว่าสติปัฏฐานเห็นไหม เรียกว่าสติปัฏฐานนะ ฉะนั้นถ้าหากเราทิ้งสติปัฏฐานนะฮะ ถ้าทิ้งสติปัฏฐานถ้าเอาเป็นว่าการปฏิบัติที่จะให้ปัญญาเกิดไม่มีเลย การปฏิบัติให้ปัญญาเกิดนั้นมีสี่ฐานนะฮะ ที่กาย ที่เวทนาที่จิตที่ธัมมะ เอาที่กาย ทั้งกายเวทนาจิตธัมมะไปลงล็อกเดียวกันหมด ไปลงที่อนุปัสสนาหมดแล้วครับ ใช่กายก็กายานุปัสสนา เวทนาก็เวทนานุปัสสนา จิตก็จิตตานุปัสสนาธัมมะก็เป็นธรรมานุปัสสนา ฉะนั้นฐานที่รองรับของปัญญาอยู่ที่ อนุปัสสนาครับ ตามรู้ ปัญญาเกิด ตามรู้เรียกว่าอนุ เป็นภรรยาตามเขาเรียกว่า อนุภริยาเห็นไหมครับเป็นสามีตามเขาก็เรียกว่า ไม่มีนะ ไม่มีใช่ไหม อนุสามี แต่มีนะ ขอโทษนะเอ่ยชื่อได้แต่ไม่ได้บอกบ้าน โทรมา หนูมีสามี3 คนนะอาจารย์ สามีคนที่หนึ่ง เข้าเวรกลางคืน กลางวันมาไม่ได้ กลางคืนมาไม่ได้กลางวันถึงจะมาได้ หนูก็เลยใช้เวลากลางวัน มีสามีอีกคนหนึ่ง นะฮะ มีสามีอีกคนหนึ่ง สามีนี่ก็ นะ สามีนี่ก็ สับหลีกกันได้ คนที่สามอีกคนสามคนนี้เขาบอกไม่มีโอกาสจะได้เจอกันเลยครับ เขาถามผมว่าหนูผิดไหม เห็นไหม หนูผิดไหม เป็นไงครับ เขาเก่งนะฮะรับได้ทั้งสามคน และอยู่กันแบบไม่รู้กันเลย อันนี้เป็นเรื่องกฎแห่งกรรมนะฮะ นะเรื่องกรรมเข้าใจไหมฮะเรื่องของกรรมฉะนั้น เราอย่าไปยุ่งกับเขาและอย่าไปยำจำตามอย่างเขาไม่ได้ <laughs> แต่เข้าใจว่ามันมีอยู่นะมันมีอยู่ ฉะนั้นเป็นเรื่อง ของกรรมที่ก็จะต้องเผชิญแบบนี้นะครับ ถ้าผิดต้องผิดแน่นอนนะครับ นะถ้าถือตามหลักศีลธรรมนะถือตามหลักศีลตามหลักธัมมะ นะฮะผิดก็ผิดแน่นอน แต่ว่าเขาบอกเขาไม่เดือดร้อนเอาก็ตามใจไม่ว่าอะไรหรอกนะครับแต่ให้รู้ได้ว่าผิดเพราะ ภริยา นะฮะนะคืออะไรอะไรเนี่ยก็อธิบายเขาฟัง ฉะนั้นในส่วนของการปฏิบัติตน นะฮะ การปฏิบัติตนนั้น ถ้าอยู่ในศีล อย่างถูกต้อง มีธัมมะอย่างถูกต้อง นะมันก็เป็นเหตุให้เกิดความสุขได้ ถ้ามันไม่ถูกต้องก็เหตุให้เกิดความทุกข์นั่นเองนะครับ นะ ฉะนั้นเหตุให้เกิดในสุคติเหตุให้เกิดในทุคติเนี่ยมีอยู่ที่ไหนครับถ้าผิดศีลก็เป็นเหตุให้เกิดในทุคตินะ ถ้าไม่ผิดศีลก็เป็นเหตุให้เกิดในสุคติเทวโลกนะ <coughs> เพราะไม่รู้ความเป็นจริง เมื่อไม่รู้ความเป็นจริงก็เป็นเหตุนะจำไว้เลยนะฮะ แต่ว่าโดยเหตุก็เป็นเหตุว่าโดยปัจจัยก็เป็นปัจจัย ไม่รู้ความเป็นจริงก็ไปช่วยสนับสนุนให้คิด ในทางบาปก็เรียกว่า อปุญญาภิสังขาร ให้คิดในทางบุญก็เรียกว่าปุญญาภิสังขาร ให้คิดในการทำอรูปฌานก็เรียกว่าอาเนญชาภิสังขารนะ นั่นปัญหาอยู่ตรงที่ว่าสังขารคืออะไรตอบแล้วนะฮะสังขารมีสามนะฮะ สังขารหมายถึงเจตนาที่ เกิดขึ้นเกี่ยวข้องกับบาปก็เรียกว่าอปุญญาภิสังขารสังขารคือเจตนาที่เกี่ยวข้องกับบุญ นะเรียกว่าปุญญาภิสังขารสังขารที่เกี่ยวข้องกับอรูปฌานก็เรียกว่าอาเนญชาภิสังขาร ถ้าว่าโดย องค์แห่งธัมมะเนี่ยนะครับ นะ ว่าโดยองค์แห่งธัมมะเนี่ย อปุญญาภิสังขารก็คืออกุศลจิต12อกุศลจิต12เนี่ยเป็นอปุญญาภิสังขารได้แก่โลภะ นะ8โทสะ2โมหะ2นี่ถ้าเรียนอภิธรรมแล้วจะรู้ว่า โลภะมี8โทสะมี2และก็โมหะมี2น่าเรียนนะครับอภิธรรมนะ แต่ว่าติดตามรายการนี้ <coughs> ต่อไปก็ถึง นะต่อไปก็ถึงเพราะเหตุที่ ผมตั้งใจแล้วว่าจะบรรยายทั้งหมดทั้ง17คัมภีร์เมื่อทั้ง17คัมภีร์มันก็ต้องมี ทั้งพระวินัยทั้งพระสูตรแล้วก็ทั้งพระอภิธรรม แต่ต่อไปท่านผู้ชมก็คงจะได้ติดตามภาคบรรยายพระไตรปิฎกอีกต่างหาก เอาตกลงบรรยายพระไตรปิฎกด้วย บรรยายคัมภีร์ด้วย บรรยายพระไตรปิฎกก็จะหยิบยกแต่ละเล่มมาอ่านให้ฟังเลย และอธิบายทุกประเด็น นั่นคือบรรยายพระไตรปิฎก ไม่ห่วงว่าเป็นคัมภีร์อะไรนะฮะ จะหยิบยกแต่เล่มเอาเริ่มตั้งแต่พระสูตรมีกี่เล่ม จะอ่านให้ฟังตามลำดับ นะฮะ แล้วก็ภาษา ที่แปลมาจากบาลีเป็นภาษาไทยนั้น มีภาษาที่เป็นภาษาสันสกฤตปน ผมก็จะดึงออกซะ แล้วเอาภาษาที่เป็นของพระพุทธเจ้าใส่ไว้แทน แม้แต่ คำที่เป็นอักษรที่เกี่ยวข้องกับสันสกฤตเช่นกรรมอย่างเงี้ย กรรมนี่ เขามีรอเรือสองตัวตามโดยมอม้าอันนั้นเป็นสันสกฤตครับ นั้นผมก็จะเปลี่ยนเป็นกรรมะ ที่มีกอไก่มหันกาแล้วมีมอม้าสองตัว นั่นคือกรรมที่เป็นภาษาบาลีเป็นภาษาของพระพุทธเจ้า เป็นภาษาพระพุทธเจ้า เอาตกลงรู้จักสังขารก็คือสภาวะที่ปรุงแต่งจิตใจ แม้พูดถึงตรงนี้แล้วก็ให้เราได้เข้าใจนะฮะ สิ่งที่ปรุงแต่งจิตใจกับใจที่ถูกปรุงแต่งคนละส่วนกันนะฮะ น้ำในแก้ว กับสิ่งที่ไปปรุงน้ำในแก้ว ต่างกันนะฮะ น้ำในแก้วนี่ไม่มีสีไม่มีกลิ่นไม่มีรส เป็นน้ำที่ใสสะอาดปราศจากรสปราศจากสีกลิ่น แล้วถ้าเราเอาบอระเพ็ดใส่ไปในน้ำ บอระเพ็ดก็ไปปรุงน้ำให้มีรสขม แต่เราไม่ใช่บอระเพ็ดแต่จริงป่ะ เอาโทษน้ำ พอดื่มไปปุ๊บให้น้ำมันขมนี่ เดียวน้ำพูดไม่ได้นะ ใช่ป่ะ เดียวน้ำมันพูดไม่ได้ถ้าน้ำพูดได้มันจะว่าไงครับกูไม่ขมเนี่ย <laughs> ใช่ไหม ไอ้บอระเพ็ดมาปรุงให้ขมเนี่ยมาโทษฉันได้ยังไงอะใช่ไหม มันเราต้องมีความเป็นธรรมะไว้บ้างเหมือนกันนะครับ นะต้องรู้จักธรรมะเหมือนกัน รู้จักธรรมะคือเหตุให้ขมนั้นไม่ใช่น้ำแต่บริเพชรเป็นต้นเหตุให้ขมนะ บริเพชรก็บอกเปล่ามันไม่ได้ขมนะฮะมึงเนี่ยขมเองนะ <laughs> อ้าวแล้วใครกินนะ ขมที่คนกินหรือขมที่บริเพชรหรือขมที่น้ำ อ่ะ ขมที่คนกินแล้วโทษบริเพชรไม่ได้อีกแล้วเห็นไหม เนี่ยธรรมะเนี่ยมันต้องหาให้รู้เหตุผลนะใช่ไหม เพราะนั้นให้เข้าใจคำว่าสิ่งที่ปรุงแต่งจิตใจ สิ่งที่ปรุงแต่งจิตใจ นี่สำคัญมากเลยนะฮะ อันความหมายของคำว่าสิ่งที่ปรุงแต่งจิตใจจิตใจเนี่ยมันถูกปรุงแต่งตลอด อะไรมาปรุงแต่งจิตใจล่ะครับ เจตสิกก็ปรุงแต่งจิตใจอารมณ์ก็ปรุงแต่งจิตใจเหมือนกัน เนี่ยสำคัญมากเลย ฉะนั้นจิตใจของคนเรามันทิ้งอยู่ดีๆนะ แต่มีเครื่องไปปรุงให้เกิดโกรธขึ้นมาอ้าว เมื่อกี้นั่งคุยกันนะหัวเราะต่อกันซิกดีมาอีกทีทำไมมาโกรธกันได้นะใช่ไหม เพราะมีสิ่งปรุงแต่งให้โกรธกับอารมณ์ อารมณ์ สำคัญมากเลยนะครับ ถ้าเรารู้ตรงนี้ซะเราก็จะได้อ่านใจเราออกว่าใจเรามีสิ่งที่ปรุงแต่งเรียนอีกสิ่งที่ปรุงแต่งคืออะไร เจตสิกทั้งหมดเป็นตัวปรุงแต่ง เป็นตัวปรุงแต่งจิตแต่ตรงนี้เขาหมายเอาสังขาร เอาเฉพาะสังขารสาม ก็จบเลยนะฮะบางทีเราจะไปเจอคำว่าสังขารสามมันอะไรสังขารสาม ถ้าไปเจอคำว่าสังขารสามเราหมายถึงอปุญญาภิสังขารปุญญาภิสังขาร อาเนญชาภิสังขารครับ ถ้าไปเจอที่ไหนเขานะให้เราได้เข้าใจเยอะนะ สิ่งที่ปรุงแต่งจิตใจบางทีเราไปเจอ เหตุให้เกิดวิญญาณ เหตุให้เกิดวิญญาณ เหตุใกล้ ก็คือสังขารสามอย่างเงี้ย เหตุไกลก็คืออารมณ์เนี่ยแล้วแต่ นะฉะนั้น จบเลยว่าภาวะ คำว่าสภาวะตรงนี้หมายถึงเจตสิกนะปรุงแต่ง นะจิตใจจิตใจกับสิ่งที่ปรุงแต่ง เราจะต้องพิจารณากันให้ถี่ถ้วนมิฉะนั้นแล้ว เราก็จะไม่ทราบ ผมไม่อยากให้เราอ่าน ไม่อยากให้เราอ่านผ่านไปโดยที่ไม่รู้คำคำนั้นที่อ่านได้อ่านได้ แต่ไม่รู้ เข้าใจไหมฮะ มีไม่รู้แล้วอ่านไม่ได้ รู้แล้วอ่านไม่ได้ <laughs> มีไหม มันต้องอ่านได้ด้วยและรู้ความหมายของคำคำนั้นด้วย กับอ่านได้แต่ไม่รู้ความหมายความนั้นมันเป็นยังไง ฉะนั้นถ้าอ่านได้แต่ไม่รู้ความหมายก็ได้แต่พยัญชนะอย่างเดียว อ่านได้ด้วยและรู้ความหมายด้วยก็ได้ทั้งอรรถะได้ทั้งพยัญชนะ แต่อรรถะนั้นต้องหมายถึงเหตุผลนะครับ อาจจะเอาความคิดของตัวเองไปใส่เป็นอรรถะก็ไม่ได้อีกเหมือนกัน <laughs> ผิดพลาดอีกเหมือนกันและความหมายมีสองอย่างนะฮะความหมายในทางที่ผิดกับความหมายในทางที่ถูกเราก็ยึดเอาความหมายในทางที่ถูกโดย เอาบาลีเป็นหลัก เอาบาลีเป็นหลักครับ ไม่ได้เอาความเข้าใจเป็นหลักเพราะความเข้าใจก็มีสองเข้าใจผิดเข้าใจถูกเหมือนกันแต่ถ้าบาลีเป็นหลักแน่นอนครับนะ ถามว่าอปุญญาภิสังขารนั้นคืออะไร อปุญญาภิสังขารนั่นคืออะไร เจตนา นะท่านผู้ชมครับเจตนาที่ใน อกุศลจิต12เจตนาที่ใน โลภะมูลจิต8เจตนาที่ใน โทสะมูลจิต2งวดนี้ออก8 2 2นะครับออกเฉพาะวันนี้นะฮะ ไม่ใช่หวยนะฮะ อกุศลจิตมีอยู่8 2 2เป็น12นะดังนั้นอกุศลมีแค่12ครับ แต่อกุศลจิตมีแค่12เนี่ย กำลังมันมาก มหากุศลมี8แล้วก็มหากตกุศลมี9โลกุตตรกุศลมีอีก4หรือ20รวมแล้วเป็นไงครับ8 9 20รวมเป็นเท่าไหร่ครับ8 9 20 37แต่บางครั้งบางคราว แพ้12นะฮะ ตอนนี้แพ้12ยังยับเยินเลยนะครับ ในศาสนาของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าชื่อว่ากะกุสันโธ ประชาชนพุทธศาสนาเชื่อพระพุทธเจ้าหมด พระพุทธเจ้าขนคนเข้าสู่ เทวโลกนิพพานได้หมดเกลี้ยงไม่มีใครตกนรกสู่อบายภูมิเลยนะครับ อ๋อ นั่นแสดงว่ายุคกะกุสันโธสัมมาสัมพุทธเจ้านั้น นะชนะกิเลส กิเลสแพ้ยับเยินเลยขนไปสู่ทุคติอบายไม่ได้เลยสักคนเดียวครับ ไปได้หมด สู่สุคติเทวโลกหมดพรหมโลกนิพพาน หมดเลย พอมาถึงศาสนาของ สัมมาสัมพุทธเจ้าชื่อว่าโกนาคมนะ โกนาคมนะ ก็ผลปรากฏว่า ขนไปได้3ส่วน ตกสู่ทุกขติอบายซะ1ส่วน นี่ ถึงงั้นก็ถือว่ากิเลสแพ้อยู่ นะถือว่ากิเลสแพ้ พอมาถึงศาสนาของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าชื่อว่า กัสสปะสัมมาสัมพุทธเจ้า ผลปรากฏว่า50-50 50-50ครับ ก็ถือว่ากิเลสยังไม่ชนะนะฮะแต่ว่าตีตื้นมา 50-50 แล้ว พระพุทธเจ้าขนไปได้ 50% สู่ทุคติอบายซะ 50% พอมาถึงสมณโคดมสัมมาสัมพุทธเจ้า ผลปรากฏว่า พระพุทธเจ้าอุบัติมาในยุคกาลียุค กลียุคก็หมายความว่า หมู่สัตว์ทั้งหลายเนี่ยมาจากอบายภูมิมาก มาจากเทวภูมิเนี่ยน้อย พระสัมมาสัมพุทธเจ้า เกิดในช่วงของกลียุคขนสรรพสัตว์ไปได้เพียง หนึ่งส่วน และตกสู่ทุคติอบายภูมิซะ3ส่วน ถือว่ากิเลสชนะไหมฮะ โอ้ถือว่ากิเลสชนะนะให้เราได้เข้าใจนะ ทุกวันนี้ หมู่มนุษย์ทั้งหลาย นะ ถูกกิเลสต้อน กิเลสต้อนไปสู่ทุคติอบายภูมิซะ3ส่วน เหลือที่นั่งอยู่เนี่ย แก่ท่านผู้ชมที่ชมอยู่ทางบ้านนะ อ้าวจิตเป็นกุศลได้แค่1ส่วนเป็นอกุศลซะ3ส่วน ก็ถ้าว่าจิตเป็นกุศลก็สู่ทุคติเทวโลก พรหมโลกนะ ถ้าจิตเป็นอกุศลก็สู่ทุคติอบายภูมิดังนั้นทุกวันนี้ กิเลสเข้าครอบงำจิตใจของสัตว์โลกถึง 70% นะ 70% ส่วนหมู่มนุษย์ที่ ไม่ต้องไปสู่ทุคติอบายภูมิมีแค่ 30% ดังนั้นเราจึงประมาทไม่ได้นะครับ ประมาทไม่ได้เลย จะเห็นได้ว่าอกุศลมีแค่12แต่ตอนนี้ อกุศลชนะนะครับ อกุศลชนะ อันก็ให้เราได้มองเห็นความสำคัญ อันนี้ภาพรวมนะท่านหลายครับนี่ภาพรวมนะ และภาพเดียวนะฮะ ภาพเดียว อันนี้เราพูดถึงภาพรวมนะฮะ สัตว์โลกทั้งหมด ตกสู่ทุคติอบายภูมิซะ 70% สู่สุคติ นะเทวโลกซะพรหมโลกซะ 30% และใจเราล่ะครับ ใจเราก็มีเท่ากันนะครับ ใจเราเนี่ยมีอกุศลซะ 70% มีกุศลอยู่แค่ 30% ครับ 30% นะ ในใจเราเนี่ยหนาด้วยกิเลสถึง 70% มีกุศลอยู่ 30% ตอนนี้ใน 30% เนี่ยมันลอยตัวอยู่ข้างบน 30% นะมันลอยตัวอยู่บนไอ้ 70% เนี่ยมันอยู่ข้างล่าง แต่ถ้าเมื่อไรไอ้ข้างบนมันกลับไปอยู่ข้างล่างไอ้ข้างล่างมันกลับอยู่บนนะเป็นอกุศลหมดเกลี้ยง มีไหมเป็นบางวัน มีไหมเป็นบางเวลา ไม่มีเหลือเลยกุศล มีแต่โทสะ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 สาเหตุที่มีโทสะมีโลภะมีโมหะเพราะ กิเลสมันกลับตัวมันมาอยู่ข้างบนหมดเลย ไอ้กุศลต่างๆมันอยู่ข้างล่างหมดเลยนะครับ มีคนเตือนนะมึงทำไมต้องไปขอไม่ต้องมาพูด เห็นไหม ดึงไม่ขึ้นเลยในกุศลดึงไม่ขึ้นเลย ด่าสุยมึงไม่ต้องมาพูด มึงไม่ต้องมาสอนกูกูอาบน้ำร้อนมาก่อนมึง เกิดอะไรขึ้นครับ เพราะ ในใจนั้น กิเลสอยู่ข้างบน อยู่ข้างบน แล้วก็กุศลอยู่ข้างล่าง เลยขุดเท่าไรไม่ค่อยถึงกุศล เจาะเท่าไรไม่ถึงกุศลจนกว่าจะ พระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวเสด็จโอ้ยมีบุญนะ กิเลสขึ้นกิเลสลงล่างเลยกุศลขึ้นบนจนกว่าครูบาอาจารย์หรือคนที่เราเคารพถือมา กลับเลยนะฮะข้างล่างที่เป็นกุศลก็กลับอยู่บนข้างบนที่เคยเป็นอกุศลก็กลับไปอยู่ล่างอีกนะครับ ถูกสอนถูกพร่ำเตือนมากขึ้นมากขึ้น กุศลจึงอยู่ข้างบนได้ นี่ต้องอ่านใจเรานะถึงจะรู้นะถ้าไม่อ่านใจเราจะไม่รู้เลยนะว่าชีวิตเราแต่ละวันละวันเนี่ย มันไม่ใช่ว่าจะเป็นกุศลตลอดหรอกครับบางครั้งบางคราวมันพลิกแพลบ <laughs> อกุศลมาอยู่ข้างบนหมดเกลี้ยง กุศลได้ทำไว้คนท่านผู้ฟังที่เคารพครับท่านผู้ฟังกำลังติดตามรับฟังรายการตามทางพระพุทธเจ้า นำเสนอท่านผู้ฟังโดยองค์กรสัมมาทิฏฐิถิ่นกาขาวชมรมผู้ใฝ่ในธัมมะ และก็ศรัทธาของคุณปานิสราภูทองสร้างกุศลอุทิศให้แก่นายชำนาญภูทอง เนื่องในวันบารณัมปิทุกขังในคืนนี้นะครับขออนุโมทนาสาธุกับศรัทธาของคุณปานิสราภูทองมาณโอกาสนี้ แล้วคืนนี้เวลาหมดต้องติดตามรับฟังกันใหม่ ในคืนวันพรุ่งนี้นะครับพรุ่งนี้จะเป็นศรัทธาของคุณสุชาดาอุตริศรัทธาของคุณปราณีสงเคราะห์ธรรม ศรัทธาของคุณศักดาเผือดงามศรัทธาของคุณบางอ่อนเต็มชื่นร่วมกันรับเป็นเจ้าภาพ ก็จะได้อนุโมทนาสาธุกันในคืนวันพรุ่งนี้นะครับคืนนี้เวลาหมดหมดเวลาจากลาท่านผู้ฟังไปก่อน ขอความผาสุกขอความสวัสดีขอความมีปัญญาจงมาเกิดมีแก่คุณปานิสราภูทองแก่นายชำนาญภูทองและท่านผู้ฟังทุกท่านโดยทั่วกัน สวัสดีครับ
คิดไม่ออกบอกอาจารย์สัญชัยมีปัญหาอะไร ในหัวข้อธัมมะ กิเลสตัณหา พากันลดกันละ มันศึกษา ธัมมะ คำสอนพระพุทธองค์ คิดไม่ออกบอกมาทางชมรม อย่าปล่อยปัญหาหมักหมม อารมณ์โกรธโลภหลง ศึกษาพระธรรมทำจิตใจให้สูงส่ง รักษาศีลให้มั่นคง จะไม่ลงอบาย คบคนพาลพาลพาไปหาผิด คบบัณฑิต